สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะล่าสุดหาเหาให้กันแล้วนะ เอฟ ซี อืมพอดีว่าช่วงนี้หมัดหมาหมัดอะไรมันเยอะเนาะ มันกระโดดใส่คนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดคอเลย
<laughs>
โอ้ โอ้ย
ไม่ได้กัดล็อกเตะก้านคอเลย
เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาขัดฟองน้ำแผงนี้นะ เอฟ ซี พอดีว่าขัดด้วยเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือลงฟองน้ำส่วนพี่บ่าวก็ขึ้นปูนอยู่ด้านโน้นเนาะ นะปูนเราเหลือเยอะไหมเช็คก่อน โอ้เหลือนิดเดียวเนาะไปแต่งขอบเนาะ
เนี่ย
แต่งขอบแต่งอะไร โอเคอยู่ พอดีใน เอฟ ซี
โอ้ย
นะฮะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวจะ ขัดฟองน้ำนะฮะ จนไม่เห็นกับตา ขัดด้วยฟองน้ำนะพี่น้อง
กระพริบตา
เอ้ยเอ้ยอย่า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  โดนปอโดนปอเอ้ย
ป่าเอ้ยขอร้องนะพี่บ่าวกีอิจฉา
อย่าอันภาพนี้ให้บ่าวให้เด้อ
ก็หลับตาไว้สิ
โอ้ยไปทำแกไปไปข้างสระไป
ไอ้ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่มีอะไรนะปอนปอนจงเข้าใจเมียอยู่ไกล
เออ
สงสารเขาหน่อยเถอะ
ทำข้างสระไป
ถ้าเป็นผมผมทำใส่แล้วนะหอมโชว์แล้วนะ
โอ้ย
ใช่
รีเอาปูนสาดเลยแหละ
คงจะทำร้ายจิตใจพี่บ่าวมากเลยเนาะ
เออ ไม่รับได้รับได้
สานสายตาตัวเองเหรอ
น่าน่าสงสารเนาะคนเมียอยู่ไกล
ทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยอยู่กับพี่บ่าว
ล่าสุดพี่บ่าวอิจฉานี่ที คนเขาสวีทกันนิดหน่อย พี่บ่าวก็เอาเมียมาอยู่ด้วยดิ
เออ
โชว์เลยพี่บ่าว จัดการโชว์กลางงานเลยก็ได้
ดีไหม
ไปละ ตั้งตั้ง มีเอวไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ อยากจะ
นี่สีพอขัดอย่างนี้ปุ๊บมันจะเนียนเห็นไหมสังเกตดู นะครับ ความเนียนมันจะต่างกัน จุดที่ผมขัด กับ จุดที่ยังไม่ได้ขัด นะ ความเนียนมันจะต่างกัน ลองไหมพวกไร ลองขัดดูไหม นี่ผมเหลือไว้ให้ฮะ
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถนัดใครถนัดมัน
เหรอ โอ้เดี๋ยวเหลือให้นะนี่ เอาเลยใช่ไหม
ผมผมนั่นเอา พี่บ่าวปูนหมดยัง พอแล้ว
ถ้าโกโก้ไลลองถ้ามันเป็นขึ้นมานี่มันจะ สบายเลยนะผม ขนาดแค่ปูนก็สุดยอดเลยเหรอโกโก้ไล ว่าสุดยอดจริงนะโกโก้ไลผสมปูน ปกติผมไม่ชมใครง่ายนะ
เอาโอเค ก็เป็นเหลี่ยมหน่อยนิดนึง ดีกว่าไม่ทำอะไร เอาเดี๋ยวไปข้างในก่อน ให้มันรู้ไป เอาพายเป็นพาย โอ้ยผมงามเลย
อืมพี่บ่าว ไอ้ไอ้นี่ใช่ผ้าเช็ดหน้าเจ้าไหมเนี่ย
นะ
เห็นหมามันกัดกันเล่นเนี่ยนี่ ใช่ใช่ไหม
นะ
น่ะ
เออให้มัน
เห็นไอ้โทน
ให้มัน
ไอ้โทนมันกัดเล่นอยู่
เออ
ไปแล้ว
ให้มันนะ
ให้มันซะเนาะ
อืม มันมันว่ามัน
มันมันอยากเล่นอ่ะนะของพี่บ่าวมันรู้นะ
ของผมเอาหมดเลย มันมันซะ เดี๋ยวมันซะ
นี่ไงเอฟ
ใจหมาซะ
ซี ก็ พี่บ่าวก็แต่งด้านโน้นนะท่านผู้ชม แล้วก็มีหมาร้องนิดหน่อย คนแกล้งหมานิดหน่อย เอฟ ซี
ฮะหมากัดหำกันมันเลยเหรอ
เหรอ ฮะ
ไอเนี่ย ไอมูทู่กับอะไรนะถุงอะไรถุงถุงเนี่ย
ถุงมือ ส่วนไอ้หมอนี่นอนอย่างเดียวเฮ้ย นอนกินบ้านกินเมืองเราน่ะ ตื่น โอ้เป็นหมาภาษาอะไรนี่นอนอย่างเดียวนี่ โอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ